เอาละครับ สวัสดีครับผมนี่ผม FreeDoM_ES นะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Naraka Bladepoint นะครับผม เท่าที่ผมรู้มานะครับ เกมนี้ก็เหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรวะ PUBG จอมยุทธอะ <laughs> ประมาณว่าแนวแบบว่าจบในตาเดียวครับผม แล้วก็สามารถ เข้าไปต่อสู้โดยใช้อาวุธแบบหนังจีนอะไรเงี้ยเหมือนกับฟูจีนนะผมไม่ค่อยแน่ใจนะเพิ่งจะมาโหลดเสร็จมาเรียบร้อย เพิ่งจะโหลดเสร็จมาเมื่อกี้ เวลาเล่นเกมก็อ๋อคลิกสตาร์ทเลยใช่ไหมโอเคครับผมนี่ก็เพิ่งจะโหลดเสร็จสดๆร้อนๆเลยครับผมไม่ได้ลองไม่อะไรเลยครับผมเนี่ยมาเล่นเสร็จแล้วก็เล่นเลยครับผม แต่เท่าที่รู้มาที่ผมดูมาระดับหนึ่งนะก็คือ เป็นเกมจอมยุท
Morris Isle.
ธอะนะครับจีอะ
Here two gods once fought and died.
งอมีประวัติด้วยว่ะเฮ้ย เกมมันมีเนื้อเรื่องโอ้
It is a place of war, secrets, and unimaginable power.
กูจะโดนลิขสิทธิ์ไปเนี่ย โดนนะวะโอ้ นี่ไง ล่ะ
A place where legends begin,
จากแนวปืนตอนนี้เป็นกลายเป็นแนวจอมยุทธไปแล้วครับผม
kingdoms are ended.
Kingdom and the เชดอย่างสวย เกมนี้ขายอยู่ใน Steam ราคา 499 บาท แล้วที่ผมเล่นมาคือตอนนี้ผมเล่นผ่าน Steam นะครับผม 499 นะครับตอนนี้
Many have come to its shores,
เฮ้ย
each with their own reasons,
น่าเล่นมา Assassin นะวะ
but all
อันนี้เหมือนมองเลยอะ
with the same goal:
ไม่จอมยุทธกระบี่อะ
to attain the power of the dead gods themselves.
ชื่อเปิดตัวอลังการมาก
Only one of these heroes will find what they seek. As for the rest, they will find only death.
โอ้ เปิดเรื่องมาก็ขนลุกนิดๆเลยครับผม
Wake up, my little viper.
Wake up Little Viper
I am still alive.
เอานี่กูอยู่ตรงไหนวะเนี่ย
Quickly, little viper. You'll want to find the Mask of Immortality before the others do.
อ๋อ มัน สอนครับผม W space bar อ๋อ เหมือนกับสอนเราช่วงแรกใช่ไหม
A voice. You sound almost familiar.
ผมกดลองกดก่อน มันมี shift อ๋อ shift คือ dash
Where am I?
โอเคนะ แต่มีหลอดเหลืองๆด้วยว่ะ หลอดเหนื่อยหรือเปล่า
Find your way to where the soul blooms grow.
แล้วไงต่อ
It's sinking.
space bar โอเค
I will be waiting there.
ปึ๊บ อ๋อ โดดสองทีได้
More pageantry.
ชอบ อ๋อ อะไรไงต่ออ๋อให้วิ่งไปเก็บก็ไปบอก shift dodge หนอหลบอ๋อหลบไฟเหรอ โดนไฟไหม้กด shift ปุ๊บอ๋อกด shift ไปได้ครับผมแต่ว่าไฟติดตัวไปแล้ว W O F โอเคครับผมให้กด shift ค้างไว้ ในการวิ่งใช่ไหม นี่เดินไวด้วยเว้ย
I've lost my sword. I'm going to need a replacement.
Run แวนอะวออ๋อ ชึบ ปั๊บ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 ดูค้างได้ครับผม E open แล้วไงเก็บของกด E เหรอ แท็บ กดกระเป๋า นี่ไม่รู้อะไรเลยเนี่ยผมมาลองเฮ้ย โอ้กด E เก็บ E ดิ เอาไปเก็บล่ะ
A bow may be useful.
อ๋อต้องเก็บข้างนอกเหรอ อันนี้กด use weapon เก็บก่อนเก็บก่อนมีอะไรมั่ง กด R อ๋อกดคลิกค้างเฮ้ยมีชาร์จด้วย นี่เล่นเกนชินอยู่ปะเนี่ยมีชาร์จด้วย แล้วกดอะไรยกเลิกการยิงอ่ะ มีไหม อ๋อกดคลิกขวาเหรอลูก คลิกขวายกเลิกครับผมโอเค ไปต่อ สอนอะไรไปให้ผมทำไปต่อเนี่ย complete quest ก็ complete นี่เหลืออะไรอีกวะ อ๋อกดเลขหนึ่งเลขสองเปลี่ยนอาวุธได้ที่หว่าแต่ว่าตอนนี้เราไม่มีอาวุธรองครับผม แล้วผมทำอะไรอ่ะ use อ๋อสี่เหรอ ยุดยาใช่ไหมโอเค ต้อง
Monsters? Such sluggish things.
monster ยิง โอ้ วะ
But I could use the practice, I suppose.
โอ้วะ ต้องชาร์จแรงๆถึงจะดอก
There is nothing to shoot with.
1,000 เว้ย เก็บของก่อน ไอ้นี่อะไรอ่ะกระยาโอเค อันนี้คือ weapon มันคืออะไรวะ repair อ๋อมันมีเสียด้วย อะไรจะขนาดนั้
The barrier is gone.
น ละเอียดอยู่นะ
It seems it vanished. Getting through here will be easy for someone of my skills.
สอนอะไรกู ล่ะ W บวก space bar โอ้ชปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บอ๋ออย่างเท่ อย่างนี้ก็มา นี่โคตรจอมยุทธเลย
A sword? Let's hope it's sharp enough.
Sword ครับผมอันนี้ดาบ ดาบอยู่เลข2เนี่ย เนี่ย เฮ้ยเท่มากแล้วเราจะเปลี่ยนเลขหนึ่งเลขสองได้ไหม เฮ้ยเปลี่ยนได้เปลี่ยนได้ได้นี่ไง อาวุธหลักดาบครับผม เป็นยังไง
More of those things. I must be getting closer.
ฮึส ทัว กระบี่เดียวได้ ได้จริงๆครับเล่นคนเดียว ฝึกซ้อมผมฝึกซ้อม อ๋อนี่ที่ขวา ที่ขวาชาร์จดาบอ่ะเนี่ยเฮ้ย มีท่าด้วย นี่คือ อะไรอ๋อเก็บ <laughs> นึกว่ามันให้กดแท็บทำไมก็งงอยู่ ต่อครับต่อ
How must I traverse the chain?
โอ้โห มีการไต่โซ่ด้วย
At least there's no storm.
W space bar วิ่ง C drop down โอเค เนาะ
No easy path in sight.
นี่อะไรอ่ะ
Grappling hooks.
Grappling hook โอ
These should be useful.
้
I'll need to go up.
Grappling hook นี่รู้สึกนึกถึงอะไรเลย
The grappling hooks will help.
วะ นึกถึงไอ้ Dying Light อ่ะ <laughs> แล้วก็คลิกซ้ายอ๋อไอ้ย่า แล้วก็ไงต่อ เอาแล้วผมไงต่อล่ะ อ๋อนู่นไม่เห็น แจมจัด hook สามารถ hook ที่คนได้แล้วกดคลิกขวาเว้ย โอเค
I can use this grappling hook to get closer to my enemies.
ยกเลิก เดิน อ้าว
An adversary I can test this on.
จับ ก่อนตก อ๋อปีนเฮ้ยปีนผาได้โอ้ยเจ๋งเจ๋งเจ๋ง ปีนผาได้ด้วยแหละ นึกว่าตกแล้วเมื่อกี้ผมชอบไปกด shift อ่ะผม ต้องกด Q Q นะยังว่าถนัด เดี๋ยวชินก่อนคล่องมือเมื่อไหร่อะกดมันเลยทีเนี้ยพิ้วเลย Q M นี่ไง ปึ๊บแล้วไงต่อฟัน อ้าวไม่ถึง เฮ้ยอะไรอ่ะ มันก็ลำบากอยู่ในช่วงแรกๆเนี่ยเงอะงะงะหมดเลย ฮึส อ้อ อ๋อ เฮ้ย combo ได้ดีหว่าซ้ายซ้ายขวา
Is that armor? How fortunate.
combo ได้เว้ย1 2แล้วคลิกขวาตาม
I wonder what's in that building above.
1 2 อันนี้ยิงซ้ายรัวๆ1 2ขวาลูนี่เป็นท่าได้ว่ะ ชิดมันมีของสีทองสีเหลืองสีอ๋อมีระดับของ item ด้วยครับผม แล้วไงเราดูตอนนี้เราดูยังไงว่าเราใส่อะไรอยู่ตอนนี้นี่ map โอเคครับผม อ๋อเกาะอยู่ข้างล่างไม่เห็น armor chainmail ครับเฮ้ยใส่ chainmail นะ อันนี้ไต่ได้ไหมต้องกด spacebar ด้วยเหรอ W โอ้โหยากอยู่นะเนี่ย แต่เราไม่ต้องกดตามมันก็ได้ครับผมเรากดแบบ วิ่งเดินไปแล้วกด spacebar เฉยก็ได้นะเฮ้ยมีเคาน์เตอร์ด้วยเหรอ ปึ๊บโดนฟันยังไงต่อคลิกขวาอ๋อคลิกขวากันได้ครับเคาน์เตอร์อ๋อคลิกขวาเหรอ ไหนลองสิ
Ah, I see what this creature. Good thing I know how to counter this.
มี hook ยังไม่ hook ไหนลองฮุก เอา <laughs> มันก็ไม่ได้วะเอาเอาไว้นี่เขาใหม่ฝึกก่อน ไม่ได้วะ ขอทีซ้ายขวาเคาน์เตอร์อ่ะซ้ายออกมาขอที ฟันหน่อยฟันหน่อย ต้องฝึกเคาน์เตอร์ให้ได้จะเจ๋มอะจะแจ่มจัดเอ้ยนี่ไงได้แล้วเมื่อกี้ ขอที ขอทีฟันมาฟันมาให้น้อง เอ้า
Pitiful.
<laughs> ต้องเอาจังหวะ
They can't even slow me.
พอดีเหรองงแล้วเนี่ย ยากอยู่ครับผมยากอยู่เคาน์เตอร์ยากอยู่ หรือว่าเรายังไม่คล่องกันไม่รู้นะแต่ถ้าเป็นเมื่อไหร่แล้วก็นะบอกเลยว่าหนุกเกมนี้
Are those soul blooms in the mist down there?
หนุกแน่นอน
The voice did say to find where the soul blooms grow.
ชึบ นี่ เริ่มคล่องเริ่มคล่องนิดๆ
More creatures who do not know their place. I will show them the power of the Maiden of Yushan.
นี่คืออะไรไม่ตายเหรอ เฮ้ย ไอ้ยะ จะไปฮุก มีหอกไปบิน เมื่อกี้มันชาร์จเลยวะ อย่างนี้ ป่ะ
You should have run.
ที่ขวาชาร์จ
Let my Twilight Crimson show you why.
วีแปลงร่างมาวะฮะ ฮึส เอาแล้วไงต่อ อ๋อ ต้องกดใช้ด้วยโอ้ยเรางง ฟุ๊บฟุ๊บฟุ๊บ โอ้บังคับยากอยู่เนี่ย ที่ขวาค้างสิ ฮึดชาร์จ มีท่าด้วยมีท่าด้วย combo F ผมว่าต้องหาตัวที่มันเหมาะกับเราแล้วแหละเพราะให้มันเข้ามือ นี่ยังงะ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 อยู่ครับผม
I see the Maiden of Yushan deserves her reputation. But your journey stops here.
อย่าบอกนะเจอกัน
I cannot let you continue.
ชุดแม่งโคตรสวยเลย อามิตาพุทธเยอะ <laughs> แล้ว ไง
I have not survived so long to be told what I can and cannot do by a stranger.
ไม่คุยแล้วผมจะเอาของ ว่ามันจะเกี่ยวเราเมื่อกี้ เก็บก่อน เอาแล้วทำไมเราก็ยิงเฉยเลยล่ะ อ๋อของเต็มเก็บไม่ได้อย่างนี้ด้วย เฮ้ยอะไรอะไรนี่ทำอะไร เฮ้ยมันฉะ เฮ้ยอ๋ออาวุธพังมีอาวุธพังลืมดูอาวุธพังลืมดูซ่อมแป๊บอุ้ยมันอะไรวะเนี่ย ไป ก่อนกูไปก่อนอะไรวะเนี่ยเฮ้ย อยากเจอยักษ์กันว่ะ เฮ้ยตัวมันใหญ่ว่ะชิบหายแล้ว สูตร จอมยุทธ เอาไป โดนไปเอาหมดละโอเค ผมอยากบล็อกเป็นมากเลย ผมจะฮุกไปไหนวะเนี่ย นี่ฮุกเล็งอยู่นี่อ๋อได้อยู่ อ่ะกดสิ อ๋อต้องกดบีค้างเลยนะงง โอ้งงมากครับ
The path opens.
ยังงงๆกับปุ่มมากตอนนี้
Seems like we will have to continue this another time.
มีกด V มีกด F มีกระซ่อมอาวุธ อีกโอ้โห
We will see each other again soon.
ไม่เหมือนตอนเล่น PUBG เลยพวกนี้นะไม่มีซ่อมอาวุธนะอันนี้มีซ่อมอาวุธด้วยครับผม แต่บอกเลยว่าภาพสวยมาก ไอ้เหี้ย ผมยังเล่นเงอะงะอยู่ครับผมพอดีว่า <laughs> มือใหม่ครับผมเพิ่งจะโหลดมาสดๆร้อนๆเลยครับเฮ้ <laughs> ไม่รู้ตั้งอะไรดีลองเล่นดูครับผม โอ้ นี่อะไรอ่ะ Welcome จัดดีครับผม เฮ้ย มีอะไรบ้างเอ่ย ภาพโคตรสวยอ่ะ จดหมายมีอะไรบ้างวะ กดให้หมดรับให้หมด โอเคครับผม แสดงว่าคือผมยังแรงไม่พอ เฮ้ยตัวละครโคตรสวยอ่ะ 1,360อ๋อมีให้ซื้ออย่างนี้ด้วยเหรอ ไอ้ยา โกลเด้นวิงครับผมอย่างสวยอ่ะ นี่อะไรทองผมเหรอ ไอ้แชโตโคตรเท่ นี่มัน โหโดนใจอย่างแรงครับผม จอมยุทธ อันนี้มีเท่าไหร่นี่จะคิดอะไรอ่ะ ผมต้องอุ้ยยา สวอตแมนชิพตัวนี้ไม่ธรรมดาผม โอ้ โอ้ สลืมทึมทึมทึม นี่อะไรหลวงพ่อหลวงพ่อ เฮ้ยมีอะไร เยอะอ่ะหุ้ยสวยๆงั้นเลยอ่ะ โอ้โห นี่คือ คล้ายๆกับพวกนี้ป่าวะ ไอ้พวกวาลาพัทอะไรอย่างงี้ป่ะ <laughs> นี่เรามีอะไรบ้างเนี่ย ฮีโร่อ๋อนี่ครับ ผม
The eyes we are born with. Eyes up here.
Yoto hime โอ้ย สวยว่ะ นี่ใครอ่ะ
Kurumi Tsuchimikado, the Onmyoji.
คุรุมิ
I'm a good kid.
ไอ้ นี่
Just strayed a bit, that's all.
ทำไมกูเห็นนี่แล้วก็นึกถึงนี่เลยวะ อะไรวะใน ROV ตอนที่ผมเล่นตอนแรก <laughs> จำชื่อได้แล้ว ที่มันต่อยพื้นอะ
Stick with me. When an icy ball of
ไวเปอร์หนิง
Follow your instincts.
อยากได้เสียงญี่ปุ่นนะมีเสียงญี่ปุ่นเปล่าดูดิ
Taka!
มีซับ audio game นี่ไง Language Voice นี่ไง เอาวะมีไว้ว่ะ ไว้ ญี่ปุ่นไว้ญี่ปุ่นนี่ไว้ญี่ปุ่นครับผม จัดไปดีครับผม ไหนลองเสียงดิ
私を操る力
ชิโต้
いずれ私の力に変えてやる。
โอ้โหเสียงโดนใจ
土帝の天才名字、くるみというの。
เสียงโคตรคาวาอี้เลย โอ้โห ไม่ต้องไปไหนแล้วกู เอ้า รับแล้วได้แล้วเหรอ อ๋อนี่ต้องเติมใช่ไหม อันนี้ไม่ต้องเติมของฟรีใช่ไหมข้างบน โอเค ก็คล้ายๆกับเกมหลายๆเกมครับผมเกมประเภทเนี้ย
勝利以外は
คล้ายๆเติมแบบว่าเติมรายเดือนอะ
俺を選ぶのか。俺には王者の血が。
お金で解決できないことはないの。
อันนี้อะไร skill แต่ละตัวมันมี skill มันด้วยครับผมเนี่ยนะ skill ขวามือไหมฮะ
煩悩のない世界はどうか。
ชิโร่ก็เหมือนเกม ถ้าเปรียบเทียบ Free Fire ก็เหมือน skill แต่ละตัวที่มันติดตัวไว้อ่ะ Yoto hime เล่นได้ไหมเนี่ยตอนเนี้ย
勝利以外はないの。
มันเลือกได้ยัง
私なの？
Show in home screen อ้าวจัดสิครับผมรออะไร ชิโด โอ้โหเนียน ชิโดลื่นอย่างลื่นแค่นี้ก็สวยแล้ว ผมอยากเปลี่ยนชื่อมากเลยอ่ะเปลี่ยนได้ไหม เฮ้ยอ๋อเปลี่ยนท่าทางได้ว่ะเฮ้ย เฮ้ยยา มีอะไรอีกไหมมีอะไรอีกมีอะไรอีก โอ้โห มีสั้นก็สวย เธอถืออะไรก็สวยหมดเลยนี่ดาบกระบี่ใช่ไหม มีอะไรอีกป่ะ เฮ้ยนี่ดาบสมุไรป่ะ เฮ้ยต้นดาบยักษ์นี่อะสวยดีแล้วยังไงผมจะเข้าไปได้ยังไงอะ นี่ฮีโร่
闇を切り。
weapon โอ้โห อลังการงานสร้างตื่นตาตื่นใจโอ้โหมีปืนด้วยเว้ยเกมนี้ <laughs> ปืนโคตรน่ากลัว ที่ปืนใหญ่อะชดูสวยอะ แรงโอ้โห น่าจะเป็นคนจีนป่ะเนี่ยคนเนี้ย จีนญี่ปุ่นวะ โอ้โหอยากเล่นแล้วว่ะแม่ ดาบเท่อะโอ้โห โคตรเท่อะโอ้โหสวยมาก สวย เจ๊ดาบแม่งโคตรเท่อะ อันน่ะ ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วผมต้องเล่นแล้วยังไงวะเนี่ย สตาร์ทนี่เหรอ อ๋อนี่ไงโหมดครับผมจะโหมดแล้ว ผมโซโล่ก่อนดีกว่า quick match ก่อนเลย มันมี free training อย่าเพิ่งผม นี่เลยเล่นเลยเล่นเลย quick match เลย อันนี้3คนใช่ไหมไม่ใช่ว่ะ มีลองนี่ quick match ก่อนครับผมโซโล่ จัดเลยครับผม <laughs> ไม่ต้องเล่นไม่ต้องทดสอบแล้วเล่นเลย เกมแม่งโคตรน่าเล่นน่ะ ภาพสวยครับผม สำหรับคนที่อยากเล่นก็ขอให้มีเครื่องอยากได้ภาพสวยก็ต้องมีเครื่องแรงระดับหนึ่งเลยครับผมเกม
わかったわ。
ねえ、私を見なさい。
ไม่เอา
結果を出すために手段は選ばないわ。
ผมไม่ต้องคิดอะไรมากครับผม
刀は抜いたわ。くるみは冒険に引き受けたわ。
นี่เลยครับผม จัดเลยตรงนี้แหละ ไอ้สีแดงนี่คืออะไรวะ อ๋อเธอไปอ๋อ มันไม่ใช่โดดร่มครับผมแต่มันเลือกจุดเกิดครับ ไอ้ยาโอ้โหนี่คือคนเกิดเลยใช่ไหมเนี่ย มาลองดูครับผม และยังไง กระเป๋า อ๋อ request ด้วย โอเค accept ไปก่อนแล้วกัน แล้วจังหวะนี้ทำไงต่อ นี่อ๋อมันแค่ ให้เรากดเล่นใช่ไหมนี่คือคนเนี่ย ไอ้ยา ไม่เตะว่ะไม่เตะด้วยว่ะ ชะดูแจมภาพเขาสวยอ่ะ เอาครับเกิดแล้วอ๋อมันเกิดแบบนี้ครับผมไม่ให้โดดร่มลงมาครับผม คล้ายๆกับการอัญเชิญอะไรสักอย่างอ่ะ ยังไงต่ออ๋อรอ <laughs> เฮ้ย ภาพสวยว่ะ มาถึงผมก็เล่นเลยครับผม Yoto hime เกิดแล้วครับผมนี่ แล้วไง กดวิ่งโอเค วิ่งค้าง นี่กูอยู่ตรงไหนวะเนี่ยกดแมปกดอะไรวะ M อ๋อนี่คือวงใช่ไหมแหมนะ PUBG ผม PUBG จอมยุทธ F คืออะไรวะ ไม่ลองอะไรถึงก็มาเล่นเลยเนี่ยอะไรอีกโอ้โหมีวิงมีบิงเอาว่ะเอาว่ะ มีบิงครับผมแล้วมีคนมันแถวเนี้ยเจอคนกูจบเลยนะอาวุธได้มีเลยเนี่ย โอ้ยมีสไลด์ด้วย ผมลองอ๋อ C คือหมอบ control คืออะไร control คือเดินโอเค นี่มาแบบเหมือนฝึกในแมตช์เลยเนี่ย ใช่ได้ครับสวยอ่ะ
ついてるわね。
นี่คืออะไรได้ดาบแล้วครับผมเอาวะกูมีดาบแล้ว เอาขึ้นไปไงเนี่ยขึ้นยังไง
鍵縄の補充が必要だわ。
ไม่มีฮุก อ๋อกระโดดได้ ไม่มี grappling hook ครับผม มี0 อันแสดงว่าตอน hook ต้องใช้ผมก็นึกว่ามันต้องแบบใช้ได้ตลอดครับผมไม่ใช่ครับต้องเก็บ นี่อะไรอ่ะเฮ้ยปืนไฟอะไรอ่ะ
よし。
นี่ย ปืนไฟอะไรเอ่ยกดได้ปะเฮ้ยกดได้ว่ะ หุ้ย ชโดแล้วออกไงวะเนี่ย ออกกด E ออก โคตรโหดนี่ปืนหนีด้วย เกมแม่งลงเล่นเยอะดีเฮ้ย ตื่นตาตื่นใจ ถูกใจคนแบบชอบเล่นของใหม่ๆอย่างเงี้ย เขาบอกว่าเกมเนี่ยเซิร์ฟนอกคนเล่นเยอะมากเลยครับผมแต่ผมไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงนะ ลอง นี่คืออะไร weapon เก็บไม่ได้เหรออ๋อดาบเล็กไม่เอาผมเปลี่ยนครับผม นี่ไม่มันไม่ใช่ดาบหรอมันคืออะไรวะ อ๋อวิ
これで戦場に戻れる。
เชดเด้ ธนูว่ะ มีปืนอย่างนี้ด้วยเว้ย โกงละโอ้บอกเลยว่าโกงเฮ้ยนี่จะขอแล้ว ยิงแม่งเลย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  ใส่ไม่ยั้ง
そんなものはない。
หมดกระสุนหมดมา
一緒に戦おう。
ซุบ โอ้โหมี combo กดอะไรก็ combo ไม่เป็นนี่คนหรือ bot เนี่ย
はっ。
นะหรือว่าจะเป็นพวกฝึกเหมือนเราวะ เฮ้ยแต่มันก็เล่นเป็นอยู่นะเนี่ย ชิบหายแล้วกู อ๋อกดคลิกขวา
刀が汚れる。
เอ้ยจัดไปหนึ่งครับผมมีของ drop ปะที่มีว่ะ
暗闇は満ちた。
และ อะไรคือของเขาเหรอเนี่ย ของสีฟ้า grappling hook เก็บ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  cannon เอาดิแทนโอ้โหปืนใหญ่
武器は直ったわ。
รับดาบแป๊บเดี๋ยวดาบพังไอ้ยา ไง ธรรมดาเนี่ยเราเนี่ย เก่งกับบอทหรือเก่งกับคนไม่รู้ว่ะเมื่อกี้ <laughs> ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ กินยาแป๊บนะดูเลือดแป๊บ
すべてが破壊されるのをとくと見よ。
อันไหนคือเลือดของเราวะซ้ายมือวะ
ちょっと修復させて。
Recovery อ๋อมะนาเหรอ เก็บให้หมดครับผม ยังไม่ชินกับมงกับแมปอะไรเลยเนี่ยเดินยังหลงอยู่ครับตอนนี้ <laughs> มือใหม่ครับผมมือใหม่เขา spear ของเงิน spear ของเงินแทนเลยครับผมแทนดาบ <laughs> เอาเส้นเอาได้อยู่เว้ยโอ้โหเกมมันสุดยอดมาก ทะลุบ้านด้วย ยังเงื้องะเงื้องะอยู่ครับผมตอนนี้ยังเงื้องะเงื้องะอยู่ยังขออภัยนะครับตอนนี้ แน่ไง grappling hook โอ้ดูยากอยู่เนี่ยเกมแม่ง สีเลือดเหรอวะ ไม่เสียเหรอเฮ้ย อะไรจะดีขนาดนั้น เก็บไม่ได้มันมีกระเป๋าสามอะไรพวกนี้เหรอวะ แล้วทำไมผมอยู่ห้าเนี่ยอ๋อ grappling hook อยู่นี่หว่า
刀に力がみなぎったわ。
นี่ดูกด F อีกทีหนึ่งโซ่นี่บิงโอฟันครับผม combo ได้นะอย่างเงี้ย แต่ต้องฝึกครับผมของพวกนี้ต้องกระเป๋าเต็มมากนี่ผมอยู่ตรงไหนวะเนี่ยโอ้โหอีกไกลแล้ววงเริ่มบีบแล้วไปก่อนดีกว่า ห่วงแต่ของครับตอนนี้ห่วงเฮ้ยใคร อยู่ไหนโอ้โหอยู่นู่นเลยครับผมบังอาจอยากโดนปืนใหญ่ใช่ไหม อุ้มอุ้ยอุ้ยอุ้ยชิบหาย ตุ่ม ตุ่ม
しみる。私は生まれながらの戦士。
เอาเหรอเอาเหรอ เอาเหรอผม
ほらほら。
เฮ้ยมันแปลงร่างมันจะแปลงรถวงบีบตายแน่มึงรถวงบีบตายแน่มึงบอกเลย
退散。
เฮ้ย โอ้โหโดนด้วยโดนด้วยโดนด้วยแหละ เฮ้ยเฮ้ย อะไรอ่ะกูเก็บก่อนได้ไหมของดีๆอย่างเงี้ย ไม่พัฒนูครับผม เฮ้ย
これで戦場に戻れる。
เอา ออกยังไงเฮ้ย ออกก่อน พันยาแป๊บ โอ้โหออกยากว่ะ อ๋อ วงยังไม่ค่อยแรงครับผมวงยังไม่ค่อยแรง ยังดีนะเนี่ยยังได้อยู่ เอาแล้วออก <laughs> โอ้ยากว่ะ ปีนยากด้วยชิบหายแล้ว มีเสียงตื่นเต้นด้วย ไปเลยวิ่งไปเลยเพื่อนนั่นแหละจอมยุทธต้องปีนตึกได้ไอ้ปีนผาได้ เป็นจอมยุทธ
傷が少し治ったわ。
พันยาก่อนพันยาก่อนเร็วๆตาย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 ก่อน โอ้โหดียาช่วยชีวิตไว้ ไม่สนแล้วกูไปก่อนละ เอ้าผิดทาง นู่นเขาบอกอยู่นู่นเร็วดิวิ่งใครตกอยู่เนี่ยโอ้โหเร็วๆวงบีบอยู่
さっきは
พันยาแป๊บ
危なかったわ。
พันยาแป๊บยาเหลือ7 อันโอเค ช้าเหลือเกินต้องดีดตัวละ
さっきは
พันยาแป๊บ
危なかったわ。
ดื่มยาดื่มยา ดื่มยารัวๆผมตอนนี้ ดื่มยาเอ้ยใครมาโอ้ยใครมา ไม่รู้เวลานะมึงเนี่ยฮะ ไม่รู้เวลาว่าวงบีบ
傷が少し治ったわ。
ไม่รู้เวลาเลยนะว่าเอ็งวงบีบอยู่เนี่ยไม่มีเวลาเก็บของด้วยกู เอาหลุด เฮ้ย มันหลุดหรืออะไรเนี่ย ไม่หลุดครับต่อได้เยอะ เอ้า
さっきは危なかったわ。
ไม่มีอย่างนี้ด้วย ปั๊มยารัวๆ นี่รอดเหรอ หรือยังไง ไม่รอดเหรอ
さっきは
ดูดิจะตายอยู่แล้วอ่ะ
危なかったわ。
หมดแล้วยากูหมดแล้วโอ้มันบีบตายแน่เลยเฮ้ยวงมันก็แรงอยู่เนี่ย ชิบหายแล้วกู ฮึดเร็ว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  อยู่หน้าเอง ฮึด นั่นไงวงเห็นแล้ว เร็วเร็วเร็ว ตายกูตายแน่เลย เอ้าสัญญาณไม่ดี โดนวงบีบตายครับผม <laughs> โอ้ยังงงๆอยู่นะ เฮ้ยแต่วงแม่งก็เล่นยากอยู่เนี่ยแล้วไม่มีแบบเซิร์ฟยังหลุดด้วยครับผมเมื่อกี้ <laughs> เล่นอยู่ก็หลุดซะงั้นครับผม คิว1ครับ <laughs> 8 นาที โอ้ยตาแรกก็ เงอะงะไปก่อนครับผมแต่ก็ถือว่าได้ประสบการณ์นะ แต่ยอมรับเลยตัวละครสวยมากครับผม เกมก็
私なの。
PUBG จอมยุทธเลยครับผมโอเค เดี๋ยวว่างๆผมต้องมาฝึกนอกรอบบ้างนะครับผม ตอนนี้ยังไม่ได้เรื่องเลยครับฝีมือยังเงอะงะเงอะงะอยู่ครับผม เป็นไงครับผมเกมนี้ เพิ่งเปิดวันแรกครับผมเกมนี้ 12 สิงหาคมครับเปิดเล่น ก็มีผมก็คงทราบอยู่แล้วว่าต้องมีบั๊กมีหลุดอะไรกันบ้างครับเกมเพิ่งเปิดนะ โอเคครับวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนละกันนะครับผมอย่าลืมนะครับถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมอย่าลืมครับ สนใจก็ซื้อกันผ่าน Steam ได้ผมราคาอยู่ที่ 499 บาทนะครับตอนนี้ถ้าเป็นตัวธรรมดา 499 นะครับ ก็ขอคอมแรงระดับหนึ่งแล้วกันช่วงนี้ถ้ามีปัญหาอะไรบ้างมันก็เป็นเรื่องปกติครับผมเซิร์ฟเพิ่งจะเปิดนะ
闇を切り払う。
สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ลาทอม
ラータム。